สามีแห่งชาติไม่เคยออกงานไหนแต่มางานแต่งเวียร์หล่อมาก ตุ้ย ธีรภัทร์โผล่ร่วมงานแต่งเวียร์วิกกี้สะดุดตาออร่าเกินเจ้าบ่าว ต้องบอกว่าล่าสุดพระเอกดังรุ่นใหญ่ ตุ้ย ธีรภัทร์สามีแห่งชาติโผล่ร่วมงานแต่งงานเวียร์ ศุกลวัฒน์วิกกี้สะดุดตาใบหน้าล่าสุดออร่าหล่อเกินเจ้าบ่าว เรียกได้ว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับพระเอกอันดับหนึ่งของช่องมากสีอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ได้จูงมือภรรยาสาวหน้าหมวยวิกกี้เข้าประตูวิวาห์ชื่นมื่นณห้องบอลรูมโรงแรมคาเพลล่ากรุงเทพคาเพลล่าแบงคอกโดยในงานแต่งงานของเวียร์ ศุกลวัฒน์วิกกี้นั้นก็มีคนดังในวงการบันเทิงที่มาร่วมเป็นสักขีพยานความทรงจำดีๆอย่างมากมายอาทิเช่นเอ ศุภชัย มิกทองระยะ ตู่ภพธรและอื่นๆและต้องบอกว่าล่าสุดพระเอกดังรุ่นใหญ่ตุ้ย ธีรภัทร์สามีแห่งชาติโผล่ร่วมงานแต่งเวียร์ ศุกลวัฒน์วิกกี้แต่งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตถึงกับสะดุดตาใบหน้าล่าสุดตุ้ย ธีรภัทร์ที่กาลเวลาทำอะไรไม่ได้เพราะออร่าหล่อเกินเจ้าบ่าวเหลือเกินจ้างานนี้ตุ้ย ธีรภัทร์จะหล่อไม่เปลี่ยนแปลงขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลย